สบการณ์ใหม่ในการอ่านจับใจความสำคัญสุดทันสมัย ผ่านระบบ OBEC Content Center สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวรรณ ทองวัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยโป่งไผ่ขวาง ขอนำเสนอการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ด้วยแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ ด้วยเทคนิคบันได หก ขั้น ร่วมกับการใช้สื่อเทคโนโลยี จุดประสงค์ หนึ่ง พัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนภาษาไทย เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ สอง พัฒนาทักษะการอ่านของผู้เรียน สาม พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่ ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน กระบวนการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้แบบฝึกทักษะด้วยเทคนิคบันได หก ขั้น ร่วมกับสื่อเทคโนโลยี OBEC Content Center โดยดำเนินตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง พี วางแผนจัดกิจกรรม การใช้งาน OBEC Content Center เพื่อเลือกสื่อที่เหมาะสม สอง ดี ปฏิบัติตามแผน วิเคราะห์หลักสูตร ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้แบบฝึกจาก OBEC Content Center และสื่อประกอบการสอน พร้อมทำแบบทดสอบก่อนเรียน สาม ซี ตรวจสอบความเข้าใจโดยกิจกรรมใบงานในบันไดขั้นที่ หก และแบบทดสอบหลังเรียน สี่ เอ วิเคราะห์ผลการเรียนร่วมกันระหว่างครูกับนักเรียน เพื่อนำไปปรับปรุงแผนการสอนต่อไป ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้เรียนมีผลการทดสอบหลังเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก สอง ร้อยละ แปดสิบสองจุดสี่ศูนย์ มีทักษะการอ่านอยู่ในระดับดีขึ้นไป สาม ร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้าแปด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีขึ้นไป
OBEC Content Center แหล่งเรียนรู้ดิจิ